นอกใจแต่ยังรัก สาวน้ำตานองถูกอดีตสามีตำรวจกับแม่ผิดสัญญาไม่จ่าย 200,000 หลังยอมหย่าให้ แถมยังข่มขู่สารพัดช้ำใจหนักถึงขั้นอยากจบชีวิต ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพหลโยธินจตุจักรกรุงเทพจากคิงแตงทิมสะพานใหม่ ได้พานางจอจานอายุ 43 ปี อดีตภรรยาจ่าสิบตำรวจทอทง นามสมมุติอายุ 37 ปี เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.1 ในจังหวัดสมุทรปราการ หลอกให้หย่าสัญญาว่าจะให้เงินชดเชยการหย่าใน 200,000 บาท จะไปอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แต่พอยินยอมหย่าให้ แล้วก็ไม่โอนเงินมาตามที่ตกลงกัน แถมยังข่มขู่อีก จึงเดินทางมาเข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมที่กองปราบปรามช่วยเหลือ ทางด้านนางจอจานผู้เสียหายนั้นได้เล่าว่าตัวเองคบกับสามีตำรวจมานาน 14 ปี จนตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายเมื่อ 7 ปีที่แล้ว พอวันหนึ่งตนจับได้ว่าเขาไปมีผู้หญิงอื่น และเขาบอกว่าอยากหย่า และก็จะแถมเงินให้ 200,000 บาท แต่ทุกวันนี้ยังไม่ได้เลย สาเหตุทุกอย่างเกิดจากตอนแรกตนมีปัญหาหนี้สินจากการเล่นแชร์ จึงตัดสินใจไปทำงานขายของที่เกาหลีใต้นานประมาณ 5 ปี แต่ยังติดต่อพูดคุยกันตลอด และตนก็พอจะรู้ว่าเขาคบกับคนอื่น จึงตัดสินใจกลับมาไทย จนได้รู้ว่าเขานอกใจจริง แต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าความที่เรารักเขาไม่เคยไปต่อว่าอะไรเขาเลย ปล่อยให้เขาเป็นอิสระทั้งที่เขาก็ยังเป็นสามีอยู่ และเขาไปมีคนอื่น น่าจะเป็นที่นิสัยของเขา เพราะว่าตนนั้นก็ไม่ได้บกพร่องต่อหน้าที่ของภรรยาเลย ไม่เคยไปเบียดเบียนอะไรเขาทำมาหากินเองไม่เคยไปเกาะเขากิน เขาด่าตนสารพัดบังคับให้หย่าแต่ตนไม่ยอม เพราะว่ายังรักเขาอยู่ จึงตัดสินใจหนีไปอยู่คนเดียว แม่สามีเป็นคนดีแต่ก็หลอกเราบอกมีเงินแล้วถ้าตนเซ็นหย่าปุ๊บจะโอนเงินเลย แต่สรุปสุดท้ายก็ไม่โอนให้ นางโจจานบอกว่าก่อนที่จะหย่าเขาไปทำเรื่องกู้เงินสหกรณ์แล้ว แต่เขาไม่ได้ให้ พอคุยกันทางโทรศัพท์ก็ด่าเหมือนหมูเหมือนหมา แล้วก็ยังขู่ว่ากูเป็นตำรวจอยากฟ้องก็ฟ้องไป มึงคิดว่าจะชนะเหรอ ไหนไหนทนายคนไหนจะช่วยมึงบอกมา เดี๋ยวกูจะไปจัดให้ ตอนนั้นกลัวมากเพราะว่าตัวคนเดียว พ่อแม่ก็เสียชีวิตหมดแล้ว เขามีปืนพกไปไหนมาไหนตลอดไหนจะมีลูกน้องเป็นอาสาอีก ตนก็เลยกลัวเอามากๆ พอตนหย่าเสร็จภรรยาใหม่ของสามีก็ประกาศว่าไม่มีทะเบียนสมรสแล้ว สร้างความช้ำใจกับตนเป็นอย่างมาก จนเป็นโรคซึมเศร้า เคยตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเอง โดยใช้คัตเตอร์กรีดข้อมือ จนต้องเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว ตนไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใคร จึงติดต่อไปที่จ่าคิงให้ช่วยทางด้านจ่าคิงก็บอกว่าจะพาผู้เสียหายนั้นเข้าพบพนักงานสอบสวน ขอคำปรึกษาหาความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหายต่อไป อย่างไรก็ตามหลังจากที่พบพนักงานสอบสวนแล้วตำรวจได้สอบปากคำผู้เสียหาย ทราบปัญหาแล้วก่อนที่จะแนะนำให้ไปร้องบก.ปปป.เอาผิดอดีตสามีแสบทางด้านวินัย แล้วก็จะประสานงานไปร้องจเรตำรวจแห่งชาติด้วย